จะมีการแสดงความอาลัยในรูปแบบที่แตกต่างกันไป เช่นเดียวกับเหล่าลูกเสือชาวบ้าน 8 อำเภอของจังหวัดเชียงใหม่ค่ะ ร่วมแสดงความอาลัยสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ สมเด็จพระบรมราชชนนีพันปีหลวง นายสมศักดิ์อ่อนอ้นประธานลูกเสือชาวบ้านจังหวัดเชียงใหม่พร้อมด้วยนางศิรานุชอ่อนอ้นรองประธานลูกเสือชาวบ้านจังหวัดเชียงใหม่นำคณะกรรมการและสมาชิกลูกเสือชาวบ้านจังหวัดเชียงใหม่ไปลงนามแสดงความอาลัยสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงณศาลากลางจังหวัดเชียงใหม่อำเภอเมืองเชียงใหม่จังหวัดเชียงใหม่
โอกาสนี้ประธานชมรมลูกเสือชาวบ้านจังหวัดเชียงใหม่ได้นำกล่าวแสดงความอาลัยด้วยความสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอันหาที่สุดมิได้และถวายสัตย์ปฏิญาณเบื้องหน้าพระฉายาลักษณ์จะจงรักภักดีต่อชาติ ศาสนา และพระมหากษัตริย์ ทั้งนี้มีกลุ่มลูกเสือชาวบ้านในจังหวัดเชียงใหม่เข้าร่วมลงนามแสดงความอาลัยจาก 8 อำเภอได้แก่ ลูกเสือชาวบ้านอำเภอเมืองเชียงใหม่ สันทราย แม่ริม แม่แตง สารภี หางดง และสันป่าตองโดยพร้อมเพรียงกัน